ยิงกันแล้ว บลูสู้สู้บลูบลูพี่เสือ พี่เสือดาวครับ สู้สู้พี่เสือ
One remains standing.
ไม่ ไม่เออ
เมื่อหลายล้านปีก่อน มีไดโนเสาร์ผู้พิทักษ์โลกอยู่ ห้า ชนิด พวกเขาตื่นขึ้นมาคุ้มครองโลกในฐานะนักรบไดโนเสาร์ วิดีโอสแควร์ภูมิใจเสนอขบวนการเรนเจอร์
สวัสดีครับ พบกับผม Kiwi ยี่สิบสี่ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Rainbow Six Siege ใน map พิเศษที่ชื่อว่า Rainbow is Magic เป็นการตีกันระหว่างของเล่น อ่า เหมือนกับใน Toy Story นั่นเอง
But before they could save Mister Bear, they needed to find him.
เอาละ เรา เริ่มเป็นฝ่ายบุกก่อน โอ้โห แมปมุ้งมิ้งมาก โอ้โห เพลง โคตรชิลเลย
Ten seconds before you can play.
โอ้โห เฮ้ย
It's just five more seconds.
โอ้โห อะไรเนี่ย เยลลี่ เยลลี่สีน้ำเงิน
It was time to save Mister Bear.
โอ้โหชุดพี่
But where to start looking?
โหแบ๊วมากครับ โห เพื่อนๆ เป็นขนมกันหมดแล้ว เออ กดผิด พี่โล่นำไปแล้วครับ เว้ย เดี๋ยวนะ ขอไปส่องห้องนี้ก่อน เพื่อความปลอดภัย เคลียร์นะครับ เคลียร์ โว้ว ว้าปลอดภัยครับ เรียบร้อย <laughs> เจาะแล้ว
Thankfully, they found Mister Bear.
อื ม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดนเพื่อนครับ ขว้างทิ้งไปก่อน เออ เออ โอ้โห โอ้โห โหดเหี้ยมมาก เออ
Still a meanie running around.
ตกใจหมด เออ
Got Mister Bear, those adorable scamps.
โอ้โห ตกใจ เสียง
But Mister Bear escaped.
<laughs> โอ้ สุดยอดครับ เพื่อนเราทีมเวิร์กมาก สลับเป็นฝ่ายป้องกัน อืม ห้องไหนดี
It was time to protect the room to keep Mister Bear safe.
โอเค อ่า แปะกำแพงก่อนแล้วกัน เฮ้ย ไม่มีใครช่วยเลย เฮ้ย นี่ผมใส่ชุดสิงโตอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย ชุดเสือดาว สีดำ เสือดาวสีชมพู
Hide and seek.
โอ้โห พี่ยูนิคอร์น โคตรเท่เลยพี่ <laughs> ผมตามพี่ดีกว่า อ่า โอ้โห ตัวประกัน <laughs> หน้าตาบอมแบล เฮ้ย เสียงอะไรอะ พี่ไปดูสิ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก็โดนยิงหรอกพี่มาแอบก่อนนะ ปล่อยให้เขายิงกันไปพี่ เฮ้ย เฮ้ย พี่ พี่ยูนิคอร์น
Knew where Mister Bear was hidden.
เข้ามาแล้วพี่
They caught Mister Bear.
โอ้โห เขาเอาตัวประกันไปแล้วพี่ เหยียบ อืม พีชีพ ไม
Somehow,
่
Mister Bear had escaped the meanies.
มันเอาตัวประกันออกไปแล้ว
The day was done. Mister Bear was in the hands of the Meanies. But before they could save Mister Bear, they needed to find him.
โอ้ ชั้นใต้ดินครับ ไม่ใช่ใต้ดินสิ ชั้นล่าง ฮั่นแน
Who was that they saw?
่
Why, only Mister Bear.
โอ้ ต้องดูก่อนว่าศัตรูแอบอยู่หรือเปล่า โอ้ เฮ้ย เอ้า ลมฆ่าเพื่อนด้วยแก๊สครับ ฝั่งโน้นฆ่ากันเองละ <laughs> อะไรฟ้าฟ้า อ๋อ เฮ้ยบล็อกให้ผมหน่อย ผมแอบแล้ว ชุบชับ เพื่อน ลองโดนควัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เอ้า เออ โอเค ไป พี่โลครับ นำไปเลยครับ พี่โล พี่โลครับ อย่าขวางกระสุน พี่โล พี่โล อื้อหือ <laughs> นั่น
There was still a meanie running around.
อ๋อ เหลือคนสุดท้ายครับ อ๋อ อ้าว เอ้า
Just one friend remained.
เอื้อ
The Meanies had beaten the Rainbow Pals.
เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห แม่นมาก ยังโดนอีกนะ ไม่โดนตัว ไม่โดนตัวประกันด้วย อย่าเพิ่งขังผม เออ อยู่กับพี่เขียวแล้วกัน เฮ้ย โอ้ โอ้ นี่ไง
One last bully remained.
ตัวสุดท้ายพี่ เฮ้ย อื้อหือ
The bullies were beaten. The day was won.
โอ้ยิงมั่วเลยเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ อื้อหือ โดนพอดี โอ้
Ten seconds before you deploy. Five seconds left. The Meanies were going to attack now that they knew where Mister Bear was hiding.
แตกแล้วครับ เหมือนเดิมครับ พี่เขียว เดี๋ยวผมดูทางนี้ให้พี่เอง โอ้ ใจเย็นพี่ โอ้ พี่เขียวยิงละ นั่นไง เฮ้ย พี่ แสดงว่าข้างหลังมา พี่ เฮ้ย
One last bully remained.
โอเค
The meanies were beaten. The day was won.
<gasps> ทีมงานเป็นทีมเวิร์กสุดๆ โอ้โห โอ้โห ผมยังไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ชนะอย่างยากลำลำบาก อืม ว้าว จะที่หนึ่งด้วย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบายจ้า